ไม่มีใครตอบเพื่อนผมเลย
ใครจะตอบล่ะ ใครจะตอบนะครับ I expect ตะวัน
ฮัลโหลครับ ผมว่าเดี๋ยวอาจจะตอบทีเดียวเลยครับ พี่ปุ๊ก ผมมีความคิดเห็นบางส่วนเหมือนพี่ปุ๊ก แต่บางส่วนแต่ทีนี้พี่ปุ๊กผมว่าเขาเมื่อกี้ผมถ้าผมฟังไม่ผิดนะครับสทลหรือสจลนะสทสทลป่ะครับหรือว่าสจล
สจสข
อ๋อสจขครับ
เอาให้ดีนะครับตำรวจยืนอยู่ข้างหลังคุณ
คืออย่างนี้ครับ เมื่อกี้พูดว่าพระราชบัญญัติ TOD ใช่ไหมครับ กำลังร่างอยู่ พี่ปุ๊กอันเนี้ย พระราชบัญญัติมันมักจะมากับรัฐบาลนะ ผมเข้าใจว่าพระราชบัญญัติเนี้ยมันน่าจะแก้ pain point ทั้งหลายที่ท่านเหล่าวิทยากรพูดนะครับ แต่นี้ผมไม่แน่ใจว่าพระราชบัญญัติตัวเนี้ย มันจะผ่านสภามาเมื่อไหร่ แล้วก็โดยเนื้อหาของมันนะครับสามารถจะไปสแกนดูได้จากที่ไหน ตอนนี้มันร่างสุดท้ายแล้วหรือยัง แล้วมันต้องผ่านประชาพิจารณ์ไหมตามข้อกฎหมาย
ใครเป็นคนเสนอ
โทษครับใครเป็นคนเสนอเข้าสภาพรบตัวนี้ฮะ
ใครเป็นเจ้าของราชบัญญัติ
ก็เนี่ยเดี๋ยวพี่เขาก็จะตอบพี่ ทีนี้ มันก็จะพ่วงมาแบบที่พี่ปีพูดนะครับ คือพวกนี้มันรถไฟมันต้องบรรจบกันทั้งหมดอ่ะมันถึงจะเดินได้ แล้วฝันมันอาจจะเป็นจริงอาจจะเป็นจริงได้ครับคือไอ้รถไฟสายสีส้มอ่ะ management กับไอ้ตัวซื้อรถกับ management มันนะ ไม่รู้เซ็นสัญญากันยัง ไม่รู้นะครับนะ แล้วก็มันจะจบได้เมื่อไหร่ รถไฟทั้งหมดทั้งขบวนที่มันมาเจอกันนะครับ มันจะเดินได้ตามที่ตัวแทนจากกทมพูดหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยู่กับความเป็นจริงอะไรเงี้ยครับแต่ผมเชื่อว่าพระราชบัญญัติตัวนี้อาจจะแก้ pain point แล้วก็อาจจะทะลุป้องได้แต่ว่า อยากทราบว่ามาจากไหนแล้วก็ โดยเนื้อหาหลัก วัตถุประสงค์ของการร่างตัวนี้คืออะไรแล้วก็ มันจะผ่านสภา เมื่อไหร่หรือมันต้องผ่านประชาพิจารณ์ไหมออกมาเมื่อไหร่ effective ในพระราชกิจจานุเบกษาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นตัววางแผนทั้งหมดเลยผมว่ามันจะเดินได้ที่จุดนี้ครับ ก็เข้าใจว่าเขาน่าจะแก้ pain point ทั้งหมดลงไปในพระราชบัญญัตินี้นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะเหลือ pain point อยู่นะครับก็ไม่แน่ใจต้อง study ดู ครับ ก็น่าจะตอบปัญหา ทีเดียวแล้วให้พี่ปุ๊กไปฟังด้วยก็ได้ครับครับครับเข้าใจว่าอย่างนี้นะครับครับ
ขอบคุณนะครับจริงเห็นตรงกันครับก็คือจากการ study หรือว่าจากการที่เราศึกษามา TOD เนี่ยมาหลายปีแล้วนะครับมากกว่า 5 ปี ปรากฏว่าพอจะเริ่มทำเนี่ยเราก็มาดูเครื่องมือที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดรูปที่ดินอะไรต่างๆ ปรากฏว่าเครื่องมือเหล่านี้ก็เป็นเครื่องมือที่ดีนะครับ แต่อาจจะยังไม่นำไปสู่การทำให้เกิด TOD ได้ pain point อย่างแรกก็คือ 1 ไม่มีหน่วยงานหลัก ในการที่จะทำ อย่างสมมติว่าณปัจจุบันกฎหมายปัจจุบันเนี่ยเวลาที่จะทำพัฒนาโครงการหรือพัฒนาระบบ TOD ขึ้นมาอันหนึ่งเนี่ยผังเมืองอยู่อีกหน่วยหนึ่งกทมก็อยู่หน่วยหนึ่ง คมนาคมดูแลเรื่องจราจรก็อีกหน่วยหนึ่ง เจ้าของโครงการก็คือท้องถิ่นนะครับ ก็อยู่อีกหน่วยหนึ่ง สัก4-5 หน่วยแล้วก็ผู้ลงทุนก็อยู่อีกกลุ่มหนึ่ง เหล่านี้จริงๆมันต้องนัดกันมาด้วยกัน ภายใต้เงื่อนไขอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับมันเป็น pain point เช่นผังเมืองกว่าผังเมืองเฉพาะอาจจะใช้เวลาทำ4-5 ปี นะครับเป็นต้นนะครับที่ผ่านมาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับหน่วยงานที่จะไปคอยกำกับว่าต้องมีการทำถนนทำอะไรรถไฟฟ้าทำอะไรเข้าไปในโครงการ TOD เนี่ย อาจจะไม่มาตามนั้น มันไม่มีอะไรที่เป็นมั่นกันเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้น พรบ TOD เนี่ยจะมีส่วนสำคัญก็คือ1จะมีคณะกรรมการนโยบาย TOD ขึ้นมาอันหนึ่งเพื่อพิจารณาว่าพื้นที่ไหนที่ มีศักยภาพครับแล้วก็รัฐจะส่งเสริม ในส่วนที่2ก็คือในเรื่องของผมไม่อยากเรียกว่า overrule นะครับหลายๆส่วนแต่เราเรียกว่าเร่งรัดมีอำนาจการเร่งรัดนะครับเพื่อให้มาตามนัดด้วยกันเช่นถนนจะต้องสร้างให้เสร็จภายใน2 ปีก่อน เป็นต้นนะครับเพื่อสมมติว่าเขาจัดรูปที่ดินเสร็จแล้วถนนเราลงไปแล้วภาครัฐนะครับเอกชนที่จะมาลงทุนก็มีความมั่นใจว่าโครงการจะเกิด เป็นต้นนะครับทั้งผังเมืองผังเฉพาะนะครับเวลาสั้นลง นะครับเข้ากรมอะไรต่างๆผู้ประกอบการมีการทำ business model ชัดเจนนะครับภาครัฐลงไปลงทุน infrastructure ให้เห็นชัดเจนว่าโครงการเกิดอะไรอย่างนี้ครับมันเป็นสิ่งที่ต้องไปด้วยกันขณะเดียวกันเงิน ผู้ประกอบการหรือว่าคนที่มาลงทุนเนี่ยทำยังไงจะเกิดความเชื่อมั่นเขาต้องรวมตัวกันเป็นบริษัทเป็นบริษัทสมาคมอะไรต่างๆก็เข้ายื่นเรื่องที่จะทำเนี่ยครับเสนอผ่านเฉพาะนะครับเข้าที่คณะกรรมการชุดนี้คณะกรรมการดูแล้วมีความเป็นไปได้ business model เป็นไปได้ทั้งหมดก็ช่วยให้เพราะนั้นจะเป็นรูปธรรมมากกว่าปัจจุบันที่เป็นการคุยกันนะครับเจ้าของที่ดินทุกคนมีชัดเจนว่า business model เนี่ยเป็นยังไงเขาจะได้อะไร มีส่วนร่วมยังไง ภาครัฐแต่ละหน่วยทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็เรื่องของกองทุนก็เป็นส่วนสำคัญเพราะฉะนั้นพรบตอนนี้ ร่างนะครับร่างพรบตัวนี้ร่างเสร็จแล้วนะครับใช้ร่างก่อนนะครับก็มีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสภาพัฒน์หน่วยงานทางกรมโยธาธิการกทมก็คุยกันอยู่